กี่ตัวกี่ตัว กบ ใส่ลอบดักกบไว้ครับผม นี่เข้าเราตัวหนึ่ง เอาปลาโคใส่ครับผม นี่ เดี๋ยวปิดดีๆครับ หาเนี่ยมาคุมไว้ครับพี่น้อง ก็จะเอาตัวนี้ปิดไว้ครับ ใส่ลอบกักปลาไว้เลยซื้อๆได้ครับนี่ ถือกบเสย เพราะว่าเอาทีละล็อกทีละล็อกครับ เดี๋ยวค่อยถามมาดุนกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกบกันเลยครับผม พี่น้อง กบอยู่ตรงนี้ครับ มันต้องมาพี่เลยครับ นี่ครับผมกบ เขาไกลมันไปไหนพี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง พูดครับผม มันจะไปพูดแล้วครับพี่น้องเขาจับมาได้ ครับ สวัสดียามเช้าครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ท่านครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ ยามเช้า เขาบอกว่า มาหายามลอบครับผมใส่ลอบไว้ โอ้ยสู่ปลาว่านครับเบิ่งว่า บอนแซวซาเลยไปทีนี้น้ำขึ้น โอ้น้ำออกครับผม พุ่นครับผมลอบใส่ไว้อยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมย่างไปเบิ่งตัว แค่มาหลอกกัน แค่มาหลอก แทง โอ้ยครับพี่น้องไปไหนเนาะ <sighs> น้ำมันเพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะครับเนาะ กบปูปลากันอักหลีอยู่นี่แหละครับผม มันได้หลบนกหลบหยังไป แต่ว่าในรอบเฮาเป็นจั่งใด บะ อื้อหือหือ บะเจ้า กี่ตัว กี่ตัว กบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว โอ้ เกือบเต็มรอบครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กบห้าตัวครับ ธรรมชาติล้วนๆ โอ้ ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินหมานอยู่ตัวนี้พี่น้อง เห็นบ่ ตาแดงๆ คิงๆ บ่เข้ามั้งพวกนั้น แลงนี้เราจะกินอะไร เฮากินของภายในสวนเฮาเนาะครับเนาะ พี่น้องทุกๆ ท่านครับผม มีอะไรที่กินได้เราก็กิน หาอยู่หากินบ้านเฮาครับผม กับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงค่อยมาใส่ไว้อีกครับผม เก่า ผมลืมเอาลอบมาละ ห้าตัว คุ้มค่าจริงๆ ผัดเผ็ดได้เลยครับผม อ่อมได้ ผัดเผ็ดได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กบปลาสามตัวครับผมเนาะ พี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เอ้า หาอยู่หากินหมานครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับผม ของหวานใส่เลย กระถืกเลย พ้อกบตัวหนึ่ง